ฝนก็ตกดีดีพี่น้อง มื้อนี้ข่อยก็ออกมาสวนยางเก็บเห็ดปวกเนาะค่ะ ก็ได้พอแกงอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าฝนก็ตกเนาะ ย้านแต่มันเปื่อยเนาะค่ะนี่ เก็บบ่ทันแล้วบาดนี้ สิได้อีดอกจักแกงใหญ่ๆ เนาะพี่น้องเนาะ กินเห็ดแกงเห็ดปวกนำกันเด้อค่ะเด้อพี่น้องเพื่อนๆ ทุกคน มื้อนี้ป้าไพก็ออกมาสวนพร้อมกับน้องการ <laughs> บ่ปาข้างดอกเพิ่น ไปทางใดก็ไปนำเบิด แต่กี้แม่นน้องเขาห้าง น้องเขาห้างบ่มานำแล้วทีนี้ เป็นน้องการเฝ้าสวนเด้ เพิ่นเฝ้าสวน อันนี้ก็ถ่าลูกพร้อมเนาะค่ะ สิออกมาเก็บ พ้อไว้อยู่กลุ่มหนึ่ง พี่น้องเอ้ย ปาสวนยางก็บ่ได้ดอก บ้านป้าไพนี่ระบาดเนาะค่ะเนาะ ผู้ร้ายอ้ายขโมยลักขี้ยางพี่น้องเอ้ย 10 ก้อน 20 ก้อนก็ลักเด้เดี๋ยวนี้ อันนี้ของป้าไพก็ปรากฏว่าบ่เห็น ผิดปกติแน่อยู่ จั่งว่าปาสวนบ่ได้ ก็บ่แม่นยางหลายดอกค่ะ ส่ำใดส่ำหนึ่งมันก็เอาเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ บ้านพี่น้องเป็นคือกันบ่เนาะ สกลนครฟ้าย้อนๆ นี่เป็นล่ะค่ะพี่น้อง พากันระวังสวนยางเบิด หวาดวิตกไปเบิดล่ะค่ะ นี่ป้าไพก็รอถ่าลูกมาเก็บเห็ดพร้อมเนาะค่ะเนาะ ต่างเฝ้าสวนพร้อม ค่ะพี่น้อง ขอจบคลิปแค่นี้เด้อค่ะเด้อ สงสัยลูกสิมาแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ